เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองโบราณชื่อว่าชิเซนอิซาค่ะเป็นเมืองโบราณของอารยธรรมมายานะเป็นสถานที่แห่งตำนานความเชื่อและชัยชนะค่ะคุณผู้ชมที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เลยทีเดียวนะที่นี่เป็นที่รู้จักของชาวโลกนะคะในฐานะของศูนย์กลางทางความศรัทธาและภูมิปัญญาของอารยธรรมมายาค่ะเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของชนเผ่าโบราณนะคะทางด้านของดาราศาสตร์ ศาสนา สถาปัตยกรรม และก็ระบบการปกครองนะสัญลักษณ์ที่เด่นที่สุดก็คือพีระมิดนะคะที่ชื่อว่าเอลคาสติโลค่ะหรือว่าวิหารเทพเจ้ากูคูคานนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่ออกแบบได้อย่างแม่นยำทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์ความเชื่อนะโดยเฉพาะเงางูค่ะที่ปรากฏบนบันไดในช่วงฤดูที่เรียกว่า Equinox นะคะซึ่งก็เป็นภาพจำที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจดจำเลยทีเดียวนะคะชิเซนอิซาเนี่ยตั้งอยู่ที่คาบสมุทรยูคาทานค่ะคุณผู้ชมทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเม็กซิโกนะคะกลางพื้นที่ราบที่ไม่มีแม่น้ำไหลผ่านนะกลับอุดมไปด้วยเซโนเต้นะคะหรือว่าหลุมบ่อน้ำใต้ดินค่ะซึ่งชาวมายาเชื่อว่าเป็นประตูสู่เทพเจ้าแล้วก็เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับพิธีกรรมต่างๆนะคะตัวเมืองโบราณแห่งนี้ค่ะเคยเป็นศูนย์กลางทางอารยธรรมมายาในช่วงคริสตศตวรรษที่ เก้า ถึง สิบสองนะคะถือว่าเป็นยุคทองของอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองและก็ลึกลับอย่างยิ่งนะคะแม้ว่าชาวพื้นเมืองจะรู้จักและเล่าขานกันมานานนะคะแต่ว่าโลกตะวันตกเนี่ยเริ่มรู้จักชิเซนอิซาอย่างจริงจังในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะเมื่อมีนักสำรวจชาวอเมริกันและยุโรปเข้าไปศึกษานะอย่างเช่นเอ็ดเวิร์ด เอช ทอมสันค่ะซึ่งใช้เวลากว่า สามสิบ ปีขุดค้นแล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะจนในเวลาต่อมาค่ะยูเนสโกก็ประกาศให้ที่นี่เนี่ยเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะแล้วก็ในปี สองพันเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมชิเซนอิซาก็ได้รับเลือกค่ะให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่จากการโหวตของคนทั่วโลกเลยนะคะคุณผู้ชมพูดถึงตำนานความเชื่อที่นี่ค่ะพีระมิดเอลคาสติโลค่ะที่ตั้งตระหง่านใจกลางเมืองเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะมีความเชื่อหลายอย่างนะคะถูกสร้างให้อุทิศกับเทพพระเจ้ากูคูคานะคะหรือว่าเทพเจ้าที่เรียกว่ารูปงูขนนกค่ะผู้เป็นทั้งสัญลักษณ์ของพลังแห่งธรรมชาติแล้วก็สติปัญญาของผู้นำนะคะคุณผู้ชมว่ากันว่าชนเผ่าที่ขึ้นครองตำแหน่งเนี่ยจะต้องมาพิสูจน์ความกล้าค่ะด้วยการขึ้นบันไดทั้ง เก้าสิบเอ็ด ขั้นนะคะขอพรจากเทพเจ้าว่าตนเนี่ยมีคุณสมบัติพอจะนำชัยชนะมาสู่เผ่านั่นเองนะและในทุกฤดูเอ็กซินอกของทุกปีเนี่ยคุณผู้ชมแสงอาทิตย์ก็จะทาบเงาเป็นรูปร่างคล้ายงูค่ะแล้วก็เป็นงูเลื้อยลงบันไดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของพลังงานนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเป็นสัญญาณจากพลังสวรรค์นะคะเป็นฤดูแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะแม้ว่าวันนี้จะมีการแข่งขันบูชายันหรือว่าการขึ้นครองบัลลังก์แต่ว่าชิเซนอิซาเนี่ยคุณผู้ชมยังคงดึงดูดผู้คนทั่วโลกโดยเฉพาะผู้ที่กำลังเผชิญในจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะหลายๆคนมาที่นี่นะคะเพื่อที่จะขอพรในเรื่องของการแข่งขัน ขอกำลังใจในเรื่องของการเริ่มธุรกิจใหม่ๆ หรือแม้แต่ขอพลังที่จะเอาชนะหัวใจของตัวเองนะคะในช่วงที่รู้สึกอ่อนแอค่ะกล่าวได้นะคะว่าชิเซนอิซาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่แค่โบราณสถานที่เต็มไปด้วยอิฐหรือว่าตำนานนะคะแต่ว่าเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าชัยชนะในสายตาของอารยธรรมโบราณนั้นไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเหนือกว่าใครนะแต่วัดกันด้วยหัวใจที่ยังศรัทธาในพลังของความกล้าด้วยจิตวิญญาณแห่งนักรบที่แฝงอยู่ในตัวคุณนั่นเองค่ะ